สวัสดีครับ หลังจากที่มีการทดสอบการเดินรถช่วงสถานีมีนบุรีถึงสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ ขบวนรถไฟจะต้องเลี้ยวกลับไปยังสถานีลาดปลาเค้าเพื่อนำท่านนายกรัฐมนตรีและพร้อมคณะเพื่อเดินทางไปทำภารกิจอื่นต่อไป ซึ่งทำให้ขบวนรถไฟที่จอดอยู่สถานีลาดปลาเค้าก็ได้เสร็จภารกิจและเตรียมตัวออกเดินทางกลับสู่ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งการเดินทางช่วงสุดท้ายที่ได้เก็บบรรยากาศคือช่วงสถานีลาดปลาเค้าถึงสถานีมีนบุรีก่อนอื่นเลยก็จะทำความรู้จักคุณน้องนมเย็นที่เป็นชื่อเล่นที่ตั้งไว้คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เป็นรถไฟฟ้า monorail แห่งแรกของประเทศไทยที่ผลิตพร้อมกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองโดยบริษัท CRRC Posen Armstrong ซึ่งก็เป็นบริษัทเดียวกับที่สร้างรถไฟฟ้าล้อยางสายสีทองนั้นด้วยซึ่งตอนนี้ผมได้นั่งขบวนรถไฟหมายเลข 11 ขณะนี้ขบวนรถไฟกำลังเตรียมออกเดินทางแล้ว
รถไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีน้อง PA ขับรถไฟกลับไปส่งท่านที่
เมื่อสักครู่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประกาศว่าขบวนรถไฟหมายเลข 11 พร้อมที่จะออกจากสถานีลาดปลาเค้าเพื่อเดินทางต่อไปยังสถานีมีนบุรีโดยเป็นการเดินทางใช้ระยะเวลาเดินทาง 30 นาทีจะใช้ความเร็วการเดินทางอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเป็นความเร็วต่ำ หลังจากที่ขบวนรถไฟได้ออกจากสถานีลาดปลาเค้าเพื่อเดินทางต่อไปยังสถานีต่อไปผมก็ได้จะพาไปดูเรื่องของแผนที่เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่อยู่บนประตูทางเข้าของขบวนรถซึ่งที่อยู่ข้างบนนี้เราจะเห็นว่าจำนวนสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยจะมีทั้งหมด 32 สถานีโดยแบ่งเป็น 2 ส่วนโดยส่วนที่ 1 จะเป็นส่วนของเส้นทางสายหลักตั้งแต่ศูนย์ราชการนนทบุรีไปยังสถานีมีนบุรีจำนวน 30 สถานีและส่วนต่อขยายเมืองทองธานีจำนวน 2 สถานีซึ่งในส่วนนี้จะเปิดให้บริการในปี 2568 เดี๋ยวจะพาไปดูภายในขบวนรถไฟสายสีชมพูซึ่งจะมีการออกแบบเหมือนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแตกต่างที่สีอย่างเดียวซึ่งสีเหลืองนี้จะใช้สำหรับช่วงลาดพร้าวสำโรงและสายสีชมพูจะใช้สำหรับช่วงศูนย์ราชการนนทบุรีถึงมีนบุรี ย้ำนะครับว่านี่เป็นช่วงของการทดสอบการเดินรถยังไม่มีการเปิดให้ประชาชนขึ้นฟรีจนกว่าการทดสอบการเดินรถจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์และการให้บริการนั้นจะต้องมีความปลอดภัยมากขึ้น และตอนนี้ขบวนรถไฟก็เข้าสู่สถานีรามอินทรากม.4 ที่ตั้งอยู่บริเวณตลาดกม. 4 และห้างฟู้ดแลนด์รามอินทราสถานีนี้ถือได้ว่ามีปัญหาเรื่องของการจราจรโดยส่วนใหญ่ ทั้งช่วงการก่อสร้างและหลังการก่อสร้างนั้น ถนนเส้นนี้จะมีปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัดที่อยู่บริเวณตลาดกม.4 นั่นเองครับ หลังจากที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูเปิดให้บริการแล้ว จะช่วยให้ลดปัญหาการจราจรให้คนมาใช้บริการรถไฟฟ้าให้มากขึ้น แม้ว่าจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ 100% แต่ข้อนี้จะเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางให้เกิดความรวดเร็วมากขึ้นและปลอดภัย หลังจากนั้นขบวนรถไฟก็จะผ่านการเคหะแห่งชาติของรามอินทราเพื่อมุ่งหน้าสู่สถานีมายาลาต่อไป ซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวขบวนและท้ายขบวนจะมีการระบบขับเคลื่อนรถไฟฟ้า monorail ซึ่งถ้าใครใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นรถไฟไร้คนขับควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งวันนี้โชคดีมากที่ได้เห็นอุปกรณ์ภายในที่มีองค์ประกอบเช่น คันโยกความเร็วรถไฟ ปุ่มเสียงแตร หูฟัง และไมค์หน้าจอแสดงผล ซึ่งปกติจริงๆแล้วเนี่ยเวลาให้บริการเนี่ยจะมีการปิดฝาไว้ และทางเจ้าหน้าที่จะมีหน้าที่เพียงแค่มาดูแลผู้โดยสารเท่านั้น ซึ่งทำให้ผู้โดยสารสามารถเห็นข้างหน้าและข้างหลังได้ง่ายขึ้น โดยเปรียบเสมือนว่าไม่มีห้องคนขับรถไฟนั่นเอง ตอนนี้ขบวนรถไฟก็อยู่ช่วงระหว่างของสถานีมยาลาบกับสถานีวัชรพล ซึ่งขบวนรถนี้ก็ได้ออกจากสถานีมยาลาบที่ตำแหน่งของสถานีจะตั้งอยู่บริเวณใกล้กับแยกมยาลาบและกองบินตำรวจ ซึ่งขบวนรถนี้กำลังมุ่งหน้าสู่สถานีต่อไปคือสถานีวัชรพล โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี เป็นโครงการที่เริ่มก่อสร้างในช่วงปี 2560 มีความล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้โครงการนี้เกิดความล่าช้าในการก่อสร้าง จนตอนนี้ใช้เวลาทั้งหมด 6 ปีแล้ว ที่รถไฟฟ้านี้กำลังเตรียมการทดสอบการเดินรถและเปิดให้บริการ และตอนนี้นะครับขบวนรถไฟที่เราจะมุ่งหน้าสู่สถานีต่อไปคือสถานีวัชรพล ซึ่งตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่มีรอยต่อระหว่างสถานีมายาลาบกับสถานีวัชรพล ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่จะมีความลาดชันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องจากจะมีการข้ามทางด่วน หรือเราพูดภาษาแบบทางการคือทางพิเศษฉลองรัชที่จะมีการข้ามทางด่วนอยู่ที่ 22 เมตร ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นความสูงของตึก 7 ชั้น ซึ่งในจุดนี้ของทางพิเศษฉลองรัชเป็นเส้นทางรอยต่อของถนนเลียบด่วนรามอินทราที่สามารถเดินทางไปยังจุดตัดของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ที่สถานีลาดพร้าว 71 จนไปสิ้นสุดที่ถนนลาดพร้าว ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัช การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าที่สามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างสายสีชมพูกับสายสีเหลืองได้ ก็ต่อเมื่อมีการสร้างรถไฟฟ้าสายสีเทาเลียบไปตามถนนเลียบด่วนรามอินทรา หลังจากนั้นขบวนรถก็ได้ข้ามทางพิเศษฉลองรัชแล้วกำลังเข้าสู่สถานีวัชรพล ซึ่งเป็นสถานีที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าสำนักงานวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา และยังเป็นจุดที่มีรถไฟฟ้าสายสีเทาในอนาคต และตอนนี้ขบวนรถไฟก็ได้ออกจากสถานีวัชรพลแล้ว เพื่อเดินทางต่อไปยังสถานี รามอินทรากม.6 ซึ่งเป็นสถานีที่ตั้งอยู่บริเวณแยกนวลจันทร์ ขบวนรถนี้กำลังเตรียมที่จะเดินทางผ่านในจุดของจุดสับราง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจุดสับรางประเภทนี้จะไม่ค่อยมีการใช้งานมากนัก ยกเว้นเพียงแต่ว่าขบวนรถไฟจะให้บริการเพียงแค่ระยะสั้น หรือพูดง่ายๆคือเป็นรถเสริมที่เรายกตัวอย่างเช่นรถไฟฟ้า BTS ที่วิ่งบริการตั้งแต่หมอชิดถึงคูคต หรือช่วงหมอชิดถึงสำโรง ซึ่งจะเป็นการให้บริการแบบไม่เต็มทุกสถานีนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้พนักงานคนขับรถไฟก็ได้ประจำตำแหน่งอยู่ตรงหน้าขบวน ซึ่งเราสังเกตว่าพนักงานคนนี้เนี่ยที่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะไม่มีการใช้มือในการควบคุมระบบรถไฟ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในประเทศไทยนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าในกรุงเทพจะมีการขับเคลื่อนด้วยระบบคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งพูดง่ายๆคือว่าเป็นเปรียบเสมือนในการขับออโต้ ซึ่งถ้ามีการขับเคลื่อนแบบด้วยมือเปล่าเนี่ยจะเป็นระบบแบบ manual นั่นเองสำหรับใครที่เคยไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เป็นระบบรถไฟฟ้า monorail สายแรกของประเทศไทยที่วิ่งตั้งแต่สถานีลาดพร้าวไปจนถึงสถานีสำโรงก็จะสังเกตว่าเวลาผู้โดยสารขึ้นมาขบวนรถเนี่ยเราจะไม่เห็นพนักงานคนขับรถไฟเนี่ยจะไปอยู่ตรงหัวขบวนและท้ายขบวน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วหน้าที่ของเขาคือความรับผิดชอบในการสังเกตการความผิดปกติ หรือการดูแลผู้โดยสารให้มีความปลอดภัยมากขึ้น สำหรับใครที่ไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่เป็นระบบรถไฟ monorail ตั้งแต่สถานีช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงเนี่ยเราสังเกตว่าพนักงานคนขับรถไฟเนี่ยเขาจะไม่มีการอยู่ตรงประจำอยู่ตรงหน้าขบวนกับท้ายขบวน เขาจะต้องประจำการอยู่บริเวณตู้รถไฟข้างๆประตูเพื่อดูแลรับผิดชอบผู้โดยสารที่กำลังใช้บริการอยู่ และตอนนี้นะครับก็ขบวนรถไฟก็ได้ผ่านบริเวณแยกคูบอนไปเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ขบวนรถกำลังมุ่งหน้าสู่สถานีต่อไปคือสถานีรามอินทรากม.9 ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับโรงพยาบาลสินแพทย์ ซึ่งลองสังเกตให้ดีครับว่าเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สถานีที่สามารถเข้าถึงโรงพยาบาลได้ โดยสถานีแรกคือสถานีตลาดมีนบุรี ซึ่งจะมีโรงพยาบาลนวมินทร์ 9 สถานีที่ 2 คือสถานีนพรัตน์ที่จะมีโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี สถานีที่ 3 คือสถานีรามอินทรากม.9 ก็คือโรงพยาบาลสินแพทย์ และสถานีสุดท้ายคือสถานีแจ้งวัฒนะ 14 ก็คือโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ในขณะที่ขบวนรถไฟได้ผ่านสถานีรามอินทรากม.9 แล้ว ขบวนรถกำลังจะมุ่งหน้าสู่สถานีต่อไปคือสถานีวงแหวนรามอินทราจะต้องผ่านบริเวณจุดตัดของถนนกาญจนาภิเษกหรือวงแหวนรอบนอกที่สามารถเดินทางไปยังมอเตอร์เวย์ได้ หากสังเกตว่าด้านขวามือของขบวนรถจะเห็นชิงช้าสวรรค์แท้จริงแล้วก็คือสวนสนุกวอนเดอร์แลนด์ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานาน ซึ่งมีเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีสวนสนุกนี้มีข้อเสียอยู่ที่การเข้าถึงที่ยากลำบากทำให้การหาทางเข้านั้นค่อนข้างยาก แม้ว่าจะมีผู้คนมาจากถนนรามอินทราแต่สันนิษฐานว่าการก่อตั้งเพื่อมีการแข่งขันกับสวนสยามจนประสบความล้มเหลวและปล่อยทิ้งร้างไว้ เมื่อมองไปด้านซ้ายมือจะเห็นเป็นห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์และห้างฮอปเปอร์มาร์ทซึ่งจะเป็นสถานีที่มีความสำคัญของผู้โดยสารของหลายคนที่ไม่ชอบเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปห้างสรรพสินค้าชื่อดังก็สามารถเดินทางได้ที่นี่สะดวกกว่าแต่ข้อดีคือต่อให้ผู้โดยสารไม่ใช้รถไฟฟ้าแต่ที่จอดรถนั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร หลังจากที่ขบวนรถไฟได้ผ่านสถานีวงแหวนรามอินทราแล้ว สถานีต่อไปคือสถานีนพรัตน์ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี หลังจากผ่านสถานีนั้นแล้วขบวนรถไฟก็จะมุ่งหน้าสู่สถานีต่อไปคือสถานีบางชัน โดยในคลิปนี้ก็จะเห็นว่าขบวนรถไฟกำลังจะเลี้ยวโค้งไปทางซ้าย เพื่อเข้าสู่สถานีต่อไป เมื่อขบวนรถไฟได้ผ่านบริเวณแยกสวนสยามแล้ว ซึ่งจะเป็นจุดตัดระหว่างถนนรามอินทราและสวนสยาม รวมถึงมีเส้นทางรถไฟที่ขนานไปกับสะพานข้ามแยกสวนสยามด้วย ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถเดินทางไปยังสวนสยามได้ ซึ่งเป็นแหล่งทางท่องเที่ยวทั้งสวนน้ำและสวนสนุก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ชื่อดังของย่านรามอินทราซึ่งเราสามารถได้เห็นจากมุมมองของขบวนรถไฟที่เรามองไปด้านขวามือเนี่ยจะเห็นเครื่องเล่นมากมายของพื้นที่สวนสยามนั่นเองครับ หลายคนจะสงสัยว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยเราสามารถเดินทางเข้าไปในสวนสยามได้หรือไม่ คำตอบคือว่าไม่มีเส้นทางรถไฟที่จะเข้าไปถึงสวนสยามได้ ยกเว้นแต่เราต้องเดินทางด้วยต่อด้วยรถเมล์ เช่นถ้านั่งจากสถานีนพรัตน์ก็สามารถนั่งรถเมล์สาย 60 73 168 178 หรือถ้ามาจากสถานีบางชันก็สามารถนั่งรถเมล์สาย 168 198 และ 525 สำหรับใครที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางรถเมล์เนี่ยเราสามารถให้ไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า WinBus ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการติดตามรถเมล์ในกรุงเทพที่ออกให้บริการอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรถเมล์ของขสมก.และรถเมล์เอกชนบางเจ้าที่เข้าร่วมในโครงการนี้ ซึ่งเราสามารถศึกษาทั้งรูปแบบเส้นทางในการวางแผนการเดินทางนั้นได้ รวมถึงการเดินทางไปสวนสยาม ซึ่งมันจะแสดงเรื่องของตารางของรถเมล์ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ และเมื่อสักครู่ขบวนรถไฟก็ได้ผ่านสถานีตลาดมีนบุรี ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่จะเป็นแหล่งพื้นที่การของการค้าขายทั้งตลาดมีนบุรี รวมถึงตลาดนัดจตุจักร 2 ซึ่งเป็นตลาดนัดที่อยู่ในพื้นที่ของมีนบุรี ซึ่งก็อยู่ในการดูแลของกรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นขบวนรถไฟก็จะทำการเลี้ยวโค้งไปทางขวาเพื่อมุ่งหน้าสู่สถานีต่อไปคือสถานีมีนบุรี ซึ่งขบวนรถไฟนั้นกำลังจะเลี้ยวโค้งผ่านทั้งตลาดที่อยู่ข้างล่าง รวมถึงต้องข้ามคลองแสนแสบ แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ถนนรามคำแหง และในภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นด้านซ้ายมือจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้ม ซึ่งความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยถือได้ว่ามีความคืบหน้างานโยธามากที่สุด แต่ปัญหาคือว่ายังไม่มีขบวนรถไฟมาวิ่งอยู่ เนื่องจากว่ายังไม่มีการทำสัญญาการเดินรถ การสั่งซื้อขบวนรถไฟ รวมถึงการทดสอบเดินรถนั้น โดยคาดว่าโครงการของรถไฟฟ้าสายสีส้ม ก็จะเปิดให้บริการในช่วงปี 2569 หรือปี 2570 นั่นเองครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟก็เข้าสู่ถนนรามคำแหงไปที่เรียบร้อยแล้ว มีเพียงหนึ่งสถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่อยู่บนถนนรามคำแหงคือสถานีมีนบุรี และข้างหน้าที่เห็นคือทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีส้ม ที่เวลาจะลอดใต้ทางรถไฟ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถเดินทางเชื่อมต่อระหว่างสายสีชมพูและสายสีส้ม ซึ่งหากว่ามีผู้โดยสารที่เดินทางจากรถไฟฟ้าสายสีชมพู เพื่อที่จะเดินทางไปยังรามคำแหง หรือจะไปสู่วัฒนธรรม ก็สามารถเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าสายสีส้มที่สถานีนี้ นี่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพฝั่งตะวันออกไปยังเข้าสู่ตัวเมืองได้อย่างง่ายขึ้น และตอนนี้ขบวนรถไฟก็เข้าสู่สถานีมีนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขบวนรถก็จะลดความเร็วตามหน้าจอแสดงผลที่เห็นอยู่ตอนนี้ เพื่อจอดเทียบชานชาลา นี่เป็นการเดินทางการทดสอบเดินรถก่อนเปิดให้บริการที่เห็นบรรยากาศทั้งหมดนี้ คือความคืบหน้าทั้งหมดที่นำมาฝากในคลิปนี้ และสำหรับความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีมีความคืบหน้าล่าสุดดังนี้ โดยจะมีการแบ่งเป็น 2 ช่วงดังนี้ คือช่วงที่ 1 ตั้งแต่สถานีมีนบุรีถึงสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะจำนวน 18 สถานี ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดคือตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบเดินรถเสมือนจริง โดยคาดว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้จะเปิดให้ประชาชนขึ้นรถไฟฟ้าฟรี โดยเป็นการทดลองการใช้รถไฟฟ้าเป็นเวลา 1 เดือน และในเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีการเปิด 18 สถานีอย่างเป็นทางการ และเก็บค่าโดยสาร และสำหรับช่วงสุดท้ายคือตั้งแต่สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะถึงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีจำนวนทั้งหมด 12 สถานี ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบเดินรถด้วยความเร็วต่ำ โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี 2567 โดยจะเป็นการใช้เวลาในการทดสอบเดินรถทั้งหมด 3 เดือน ซึ่งแหล่งข่าวนี้ได้รับการอ้างอิงจาก Northern Bangkok Monorail หรือ NBM บริษัทผู้เดินรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่ถูกก่อตั้งโดย BTS โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูเป็นโครงการรถไฟฟ้าที่อยู่ภายใต้การดูแลของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ในฐานะเจ้าของโครงการจะมีการประกาศไปที่ยืนยันอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบความพร้อมในการให้บริการ หากว่าสามารถเปิดตามแผนที่เอกชนได้วางไว้ ก็คาดว่าปีนี้จะเป็นปีที่ได้เปิดรถไฟฟ้า2สายได้สำเร็จ และนี่คือความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่แอดมินได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ